ตอนนี้ก็น่าจะเลิกกันแหละนะเพราะว่าแค่เก้าสิบบาทได้ขนาดนี้ อุ้ยคนพอ คุณเวทเออ เลิก
Like somebody down, gone, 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 get bone. Give it, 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 give it.
ครับสวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่าน
ป๊าดติโทพาลุย
อ่ะไปกันเลย ปกทุนมาเยอะเลยนะ เยอะมาก มากมายไก่กอง เอาดิ เริ่มก่อนเลยสิบสองบาทหมดไปสิบตา โบะแรกก็เอาแล้ว โบะแรกให้แล้วอ่ะ เกินไปเปล่า โบะแรกก็ให้แล้วทำไมมันจะไม่ให้อยู่นี่อ่ะ ยังไงมันก็แจก ใช่ดิ เนี่ย เออ อืม ให้มันได้อย่างนั้น เจ๋ว หนึ่งบาท เจ๋ว เจ๋ว นี่ จัดไปโอ้โหโอ้ยี่เก้าสิบบาทอยู่เลยฮะ <laughs> เอาดิ เพิ่มเบ็ดอะไรทีนี้ เพิ่มเบาเบ็ดอ่ะ เอ้ย เฮ้ยไปเอง เจ็ดสอง โอ้ไม่เอาไม่เอาเกินเกินเกินเป็นเดิมเป็นเดิมขอเป็นเดิมขอเบ็ดแบบเบ็ดชอบแล้วกัน ติดตามเป็นเดิม อืม อืมเอไปไหลไปไหลไปไหลปุยลุยไป นะ อืมทวารของเรายังไงมันก็ลงแคปเตอร์อ่ะ ดูดิดูดิโอ้โหหกร้อยสี่บาท โอ้ไม่เห็นเห็นช้า แจ๋ว แจ๋วที่สุด อ้าว อย่าเข้าฟรีอ่ะเข้าฟรีโคตรโหดเกมเนี้ย เข้าฟรีทีโคตรโหดนี่ว่าถึงก็มาแล้ว พูดถึงก็มาแล้ว ให้หรือเปล่า ให้ไหมก่อน เขาให้จริง เกมสุดเลิฟ บอกแรกก็ไม่โดนแล้ว รอบสองก็เออได้อยู่ อ่าคูณสองไป เฮ้ยเฮ้ย ไหลปะเนี่ยทรงไหลเฉยเฮ้ย เอ้ยอีกแบบ ห้ามเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบไปอีก แปดร้อยยี่สิบห้าบาท โอ้ยแจกเฉยแจกเฉย ยังมีเก้าสิบบาทอยู่เลยอ่ะ เจ เงียบ ห้าพันคุณเจ็ดแล้ว คุณเจ็ดไปแล้วดูดิเอ้าพายคู่ก็ไม่ได้แล้ว เออ เออนั่นแหละไอ้น้อง ไม่อยากจะโม้ โอ้โหไม่ไปต่ออ่ะ ไม่ต่อถึงสี่พันป่ะเนี่ยแล้วสี่พันนี่น่าจะเลิกอยู่แหละ ไง สี่พันนี้เลิกเลย อืม อืมตอนนี้ก็น่าจะเลิกกันแหละนะเพราะว่าแค่เก้าสิบบาทได้ขนาดเนี้ย อุ้ยคนพอ คุณเวท เอ้ย เลิก <laughs> ขอสมพรปากจริงนะ เออ บวกเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหบวกสามพันกว่าเลย เลิกแล้ว พอแล้ววันนี้ สำหรับวันนี้ก็พอก่อนนะเนี่ยไม่แล้ว เดี๋ยวสมพรปากไม่เลิกเดี๋ยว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 ดูดเดี๋ยวมันดูด เจอกันวันหลังนะครับติดตามกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรกดก็กดให้หมดอ่ะ ครับ